พอกูลงเพมึงก็เสือกเล่นให้ชนะ
บัสบ้านกูฝนตกควรสวดมนต์ไหม
รอบที่เท่าไหร่เลววะบัสมึงคนเดิมไปไหนเลววะบัสเดี๋ยวนี้แชทก็ไม่อ่านผิดหวังมากอะต้องให้กูเสียใจกับความโง่และความกากของมึงรอบที่เท่าไหร่เลววะ
GG พี่บัส โอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์มาเป็นพารากราฟเลยพี่ขอโทษน้อง พี่ก็เล่นเฮฮาไปงั้นแหละ
Match found.
มีตามมันเอาจริงพี่ก็สบายใจไงไอ้ตาคนมันเอาลงมันยากไอ้ตานะ เฮ้ยมันยิ้มอยู่มันยิ้มอยู่ แต่ผมจะตั้งใจเล่น
เล่นแล้วพวกดูเอลิสอะไปเลย
ตั้งใจเล่นละ
เบื่อแล้ว
อะไรอ่ะมาอะไรตาไม่ตั้งใจเล่นนะ
แม่งถึงเวลาแล้วบัสไอ้เหี้ยทำบ้างเหอะไอ้เหี้ยกูเบื่อแล้วบัส
ได้เวลาที่โอมต้องไปเหรอ ได้ มึงเคยเจอป่ะโอเมนอะ ระหว่าง JB กับ I have CPU ผมซื้อข้าวอะไรดีครับข้าวสาร I have CPU ครับผม อร่อยมาก อร่อยจริงข้าวสาร I have CPU อะ15บวกหน่อยบัตรฟังจัดไปน้อง เฮ้ย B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  coming
วันนี้ also
B coming B coming
B coming ไหน วะ
B B มา B มาสองตัวล่าสุดละนี่ไง
เพื่อนมาทั้งบอมแล้วนะ เอาคิดดีๆจะพูดที่อะไรอ่ะ I can flash B heaven I can flash you want
Not yet, not yet, not yet.
No, they're not in yet.
Fall back fall back fall back fall back เห็นปะ
มาทั้งบอมกูบอกแล้ว
เพื่อนกูก็แบบว่าขี้
อย่าแจ้งข่าวปัญญาอ่อน
ไม่แจ้งไอ้เฮียมันก็มาจริงไอ้สัตว์น่ะ
ไม่ก็บอกดิวันพอทูอะไรเงี้ย
มันมีเมน
Heaven B Heaven B
Spike down B.
อาจารย์ B main
One enemy remaining.
รับ
After.
Okay, who's got the snack?
ไม่ช่วยบอกแบบ1 2
ไม่คือกูได้ยินเสียงมันวิ่งเยอะจริงคือกูไม่รู้ว่ากูไม่สามารถรู้ได้อะ ว่ามันมากี่ตัวมันเยอะจริงเว้ยตาลเข้าใจกูหน่อยเว้ยไอ้เหี้ย
ถ้ามึงแจ้งข่าวอย่างนี้ในแข่งพวกนี้กูจะลงไปตบกับบาลมึงแน่ไอ้เหี้ย
ไม่มึงจะให้กูต่อยหน้ามึงป่ะตอนนี้ต่อยเลยป่ะไม่ต้องถึงแข่งหรอกเอาไหม
ไอ้เหี้ยถ้ามึงแจ้งแบบนี้
ไม่เอาไหมตอนเนี้ย
กูตบมึงแน่กูจะตบให้มึงร้องไห้เลย
เอาไหม ไอสัตว์กูยิ่งดูหนังมาเฟียมาอยู่ด้วยยึดแม่นี่
จะตบให้ร้องไห้เลยมาเฟีย
ครับ เอาตรง จอยตุ๋ยปะนะ
One more aim in. There was two step.
One enemy remaining.
Can be here.
โอเค รอก่อนน่าจะกลับบีน่าจะกลับบี
เออ
บีแพน
Planting B.
Planting B, planting B.
ให้กูตายได้กูเจ็บแล้ว
เออ
Planted.
แพนให้ทีที เฮ้ยมันวางของอยู่ในบอม
ไม่ได้ดันทีที
อืม
ไฟบีเมนไว้
I think pillar or backside.
ตามกูมานะ
เออตามอยู่
Last player standing.
ไม่เจอหรอ
ไม่เจอกูสแปมไปไม่โดนเลยเหรอวะ
กูนึกว่ามึงเคลียร์สแปมไปขนาดนั้นนึกว่าจะตายแล้ว
กูสแปมไปเยอะมากเลยนะไม่โดนเลยเหรอวะเฮีย
เนี่ยมันมีขาวๆสีส้มอ่ะสแปมตรงนั้นทีหลังอ่ะ จะบอกใครนะ
คิวจอยอ๋อโดนขา3 นัดมั้งตาน
บอกว่าเห็นขาวๆสีส้มไหมตรงนั้นแหละอย่าบอกใครนะ
เออโอเคเพื่อน ข่าวเยอะมากเลย
ใครนะ
ข่าวเยอะมากเลยนาย กูบอก โอ้ยข่าวเยอะมาก มันไม่ใช่มันเกิดกูหรอกแต่อวยพรให้กูหน่อยขอให้เป็นเด็กดีนะน้อง
Pushing Molly. Pushing Molly.
Yeah, heaven.
In heaven already. One heaven low. Sage low, 1 HP.
Last player standing.
หวย เจ๊กเฮียเลยกูไอ้สัตว์ ยันแม่กูยังเด็กเลเวลเพย์แล้วหน่อยเฮีย
Spike planted.
หายแล้วตอน
Two heaven.
ดูให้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 
They going B, I think.
ไอสัตว์แล้วกูเองนะกูรับจบใช่ไหมนะตานดูหน้าบีตาน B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  main coming B main coming
You will not kill my ally.
โอ้ยดิ้งเฮียอะไร24มีโลโลเจ็ดอ่ะ
I below you.
สวย
B main.
B main B main B main
Seconds left. Spike down B. Last player standing.
Nice one.
Nice.
ไอ้เหี้ยกูแบบบรรจงไอ้เหี้ยแม่งได้แค่124สัตว์ ผมว่ามีด เข้ากับพี่ดีนะควายธนู ด่าไอ้เจนให้หน่อยครับ ด่านู่นด่านี่ แรงไปเปล่ากูเห็นอะไรสเปรย์เหี้ยอะไรเอ้าน้องบางทีมันยิงยากหน่อยนึงบางทีแบบเราตื่นเต้นไงบางทีมันตื่นเต้นไง เรียบร้อยกูมืดให้กูมืดให้
Last player standing.
โอ้ no we oh no
No.
กูถามจริง
Killjoy is low.
ถามจริงสัตว์
Waiting for here.
โยนยับเลยนะพวกมึงไอ้เหี้ย
ใช้สองตัวเลยบัส
ได้ทั้งตัวเลยเหรอ
Spike planted. One enemy remaining.
รถยิงตายนะ รถยิง
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยยิงแรงชิบหายยัดแม่แล้วเพื่อนกูโยนจัด
Jumping.
I hate to say it,
ไม่ we throwing it's okay.
ยัดแม่เอ้ย โยนยัด โอ้ย ฟิกสวยเพื่อนอีกแล้วเหรอ เฟล่มอีกแล้วเหรอครับใช่เหรอพรุ่งนี้ stream แข่งให้ดูด้วยนะไอ้สัตว์อยากได้ feel แข่ง โอ้อยากได้ feel แข่งเลยเหรอ feel แข่งตอนโดนตบเปล่า <laughs> feel แข่งตอนโดนตบแข่งรายการอะไร APS ครับผม รายการโปรลีกเขาบอกว่าเป็นโปรลีกของไทย พี่บัสครับ พี่บัสเผื่อพวกที่ถามเบื่อพวกที่ถามเดิมๆซ้ำๆโง่ๆหรือเปล่าครับไม่ครับ ถามว่าเบื่อไหมก็มันอาจจะมีอารมณ์แบบเซ็งๆบ้างแต่ก็ไม่เคยเบื่อครับเพราะว่าทุกคนเป็นคนสนับสนุนของเรา
I need to blow something up.
หน้ากูนี่อย่างนี้เลยหลังนี่กูกระโดดต่อยหน้ามึงเลยสัตว์ เฮ้ยมันมึง
I think you can you take the bomb with ulti? No?
Yeah, you can go.
มึงวาร์ปได้นะเว้ย
เออรอก่อน
มึงวาร์ป
โอเคเว้ย
บอมไป มึงทำเป็นใช่ไหม
เออทำเป็นอยู่
Wait.
ได้แล้ว
Oh, you can have.
ไปได้
ไม่มี เออ
Last player standing.
สองตัวเลยซ้ายขวาเลย
One enemy remaining.
ซ้ายซ้าย
Hey, but as I know, you can take, right?
Yeah.
No. ฝันดีครับทุกคนฝันดีครับฝันดีครับผมฝันดีครับพี่บัสฝันดีครับผม สรุปไม่ได้แทงบัสมาวะจะแย่งตำแหน่ง IGL จากไอ้แว่นโรคจิตเหรอเอ้ยไอ้แว่นโรคจิตมันสั่งดีอยู่ บางทีมันสั่งนะบอก เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวมึงเข้าเงี้ยยึดตูดแม่งเลยแบบแบบคำพูดแม่งโคตรโรคจิตอะเวลาแม่งแบบพูดออกมาจากปากของ IGL อะแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวมึงมาอย่างงี้ตุ๋ยใช่ปะไอ้แว่นสั่งเนี่ยเดี๋ยวมึงเข้ามาเงี้ยมึงเย็ดตูดแม่งเลย เออเสร็จแล้วมึงฆ่าแม่งเลยโอ้โหแบบคำพูดแม่งแบบเหี้ยคนฟังอยู่แม่งโคตรหดหู่อะเวลาเหี้ยแว่นสั่งอะ ทิ้ง พรุ่งนี้สู้ๆครับพี่ชายขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เป็นกำลังใจเราอย่าลืมนะที่ผมบอกไปอะใครตัดคลิป YouTube ก็ไปตัดเลยนะช่วงที่กูบอกคนดูอะไรเงี้ย เดี๋ยวแบบบอกเฮ้ยช่องผมนี่แม่งป่าเถื่อนมากเลยเดี๋ยวช่องแชทที่เด็กอายุต่ำกว่า18 ปีจะไปทำตาม คือทุกคนน่ะ ฟังไว้ตอนนี้ด้วยนะครับว่า อะไรที่ดีก็เอาไปใช้นะครับอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปใช้ เราพูดเฮฮาของเราพอแบบเราเฮฮาในแบบในพื้นที่ของเราอะแต่อย่าลามไปพูดหยาบคายแบบกับคนอื่นเขาอะมันไม่ดีครับผม พรุ่งนี้ขอแบบโซ่หลุดนะครับพี่ชายสู้ๆไม่กวนตีนโอเคน้องจัดไปครับ ตัดฉากเฮี้ยๆไปตัดฉากเฮี้ยๆไปไอ้เฮี้ยนี่กูรู้แก้วเลยมึงนี่เลวจริงๆเราอยู่ในพื้นที่ของเราอ่ะเราใช้แบบว่าให้มันแบบว่าไปในแบบ ใช้เฮฮาในแบบในมุมของเราอะแค่นั้นเอง อะไรปลดปล่อยได้ก็ปลดปล่อยออกมานะเข้าใจปะอะไรปลดปล่อยได้ก็ปลดปล่อยออกมา พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ตอน6 โมง6 โมงนี่หมายถึงผมแข่งนะ ได้พรุ่งนี้ เจอกันทุกคน เจอกันนะขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณมากๆรักทุกคนครับรักทุกคนนี่ครับ2 ดวงเหมือนเดิม ขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลย